ฟังดวง 12 ราศีนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม พศ 2568 ค่ะ เรามาดูที่ราศีพิจิกนะคะสำหรับใครที่มีวันเกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม หรือใครที่มีลัคนานะคะ ลัคนาเวลาเกิดตรงกับราศีพิจิกค่ะ มารับคำทำนายกันเลยนะคะ มาดูค่ะในช่วงของเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคม ชาวราศีพิจิกนี่ยังความเครียดยังคงเต็งหนึ่งสำหรับคุณอยู่นะคะ ความเครียดมันก็จะสะสมมาตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ แต่อนาคตสดใส เรามาฟังกันเลยค่ะ ว่าจะมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องเตือนหรือว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงผู้ใดนะจ๊ะเอาละค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพก่อนนะคะ มีหลายคนนะคะ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ อาจจะมาจากความเครียดแล้วนี่แหละ แต่ส่วนใหญ่แล้วหมอพิมพ์ว่าสุขภาพมากับเรื่องของความเครียด ใครที่ป่วยอยู่นะคะ ร่างกายจะค่อยๆแข็งแรงมากขึ้น ใครที่เครียดเกี่ยวกับเรื่องของบริวาร ความรับผิดชอบนะคะ ปัญหาต่างๆ มีเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ ถ้าเงินมีเข้ามาไม่ขาดสายเหมือนปัญหานี่ชาวราศีพิจิกนี่คงจะยิ้มได้มากกว่านี้นะคะ เอาละค่ะ มาดูค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องระวังมาดูเกี่ยวเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังก่อนปัญหาเดิมๆย้อนกลับมาทำให้เราเนี่ยนะคะยังปวดหัวอยู่ ปัญหายังคงวนเวียนอยู่นะคะ ไม่จบไม่สิ้นโดยเฉพาะคนต่างวัยสร้างปัญหาทำให้เราได้รับความเครียดความกดดัน นะคะ คนต่างวัยค่ะ นะคะ อาจจะเป็นลูกน้องบริวารเจ้านายนะคะ ที่มีปัญหาต่างวัยหรือปัญหาเก่าๆย้อนกลับมาที่เราจะต้องสะสาง โดยเฉพาะกลุ่มใครที่มีงานประจำนะคะ งานประจำเนี่ยการงานของคุณน่ะนะคะ คุณจะต้องรับผิดชอบสูงสุดนะคะ ถ้าคุณตำแหน่งใหญ่โตคุณต้องคอยรับผิดชอบ ความผิดพลาดของลูกน้องบริวารของคุณนะคะ ปัญหาเกิดความแตกแยกในองค์กรของคุณนะจ๊ะนะมันได้รับการกดดันด้วยนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยและรวมถึงลูกน้องบริวารของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะคะ ต้องยึดในสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักค่ะนะคะ ไม่ทำตามใจนะคะ ไม่คำว่าความถูกต้องไม่มีคำว่าญาติพี่น้องค่ะ แล้วคุณจะสบายใจมากขึ้น บางคนน้ำท่วมปากค่ะ จะรับปากใครจะทำอะไรนี่แบบเกิดความเครียดได้รับแรงกดดัน เพราะฉะนั้นอยากจะให้คำนึงเกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้องอย่างที่หมอพิมพ์ขอย้ำเน้นความถูกต้องเป็นหลักค่ะ เอาละค่ะ ในกลุ่มของคนที่มีคดีความนะคะ ถ้าเกิดจากความเครียดนะคะ ด้วยความกดดันจะมีเรื่องให้ต้องไต่สวนนั้นเกิดขึ้น มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาล มีโอกาสที่ชาวราศีพิจิกจะเป็นผู้ชนะ นะคะ อันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก่อนหน้านั้นมาจะหนักหน่วงแค่ไหน แต่ว่าอนาคตอันใกล้นี้ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ในสิ่งที่คุณทำถูกต้องแล้ว คุณจะได้รับชัยชนะเกี่ยวกับเรื่องของคดีความแน่นอน ใครที่รอวีซ่ามานานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะวีซ่าผ่านได้นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มายื่นแล้ว 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งไม่ผ่าน ครั้งนี้ผ่านแน่นอนค่ะนะคะ เรามาดูในจุดส่วนของราชาราศีพิจิกใครที่สมัครงานไว้คุณจะได้รับเลือกค่ะนะคะบางคนจะมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ๆเข้ามาแต่จะอยู่ในภายใต้ของความกดดันค่ะที่จะต้องทำให้คุณเป็นทำให้คุณได้ทำให้คุณจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนั้นนะคะ ต่อมาค่ะถ้าคุณมีปัญหาอะไรในองค์กรแนะนำให้ใช้คำพูดและการเจรจานะคะ อย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีทัศนคติที่ดีนะคะแล้วมันจะผ่านพ้นมีเรื่องอะไรต้องพูดต้องคุยต้องตกลงแล้วมันจะผ่านพ้นนะคะ แน่นอนแหละเจ้าชะตาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีความเครียดนะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยด้วยความศักยภาพหรือว่าความสามารถในการสื่อสารคำพูดของคุณนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะเอาชนะ ผ่านปัญหาตรงนี้ที่คุณกำลังเจอไปได้อยู่ ในส่วนของใครที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายนะคะคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะคู่แข่งเยอะนะกำลังซื้อของลูกค้าต้องสร้าง แรงบันดาลใจใหม่ๆสินค้าใหม่ๆเพื่อจะมาตอบโจทย์ งานใครที่ทำอยู่แล้วงานบางอย่างก็สำเร็จงานบางอย่างไม่สำเร็จ นะคะการเดินทางอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยสปานะคะการคำพูดที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเซลล์พวกนี้นะคะก็จะได้ตามเป้าหมายนะคะอะไรที่มันล่าช้าอยู่ก็จะ เขาเรียกว่ามันจะสำเร็จนะคะในช่วงของปลายปลายเดือนนะคะต้นต้นสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาที่คุณต้องไปเคลียร์ต้องไปแก้ไขแต่ว่าปลายปลายไม่ใช่ปลายปลายสัปดาห์ค่ะขออภัยนะคะปลายปลายเดือนนะคะระยะเวลาไม่เกิน30วันนี้ทุกอย่างสำเร็จรวมถึงเกี่ยวกับ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกไม่ว่าจะเป็นสายข้าราชการอะไรก็แล้วแต่นะคะอาชีพที่คุณทำอยู่นะคะมันจะมีโอกาสที่มันจะสำเร็จด้วยช่วงปลายปลายเดือนแต่ว่าช่วงต้นต้นเดือนจะมีปัญหาคุณอาจจะต้องเหนื่อย นะคะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของจะต้องบริหารการจัดการ นะคะเพื่อให้ สอดคล้องนะคะหรือแก้ไขได้หมอพิมพ์ชัยก็พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะแต่แน่นอนแหละความรับผิดชอบของคุณค่อนข้างที่เยอะแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยมันจะมีความเครียดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเนื่องจากว่าเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมันจึงทำให้คุณเครียดมากกว่าเดิมนะคะเอาเป็นว่าแก้ไขได้ค่ะค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละเปราะนะคะแต่ต้องระวังการกระทบกระทั่งนะคะนะเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่คนมีสีแล้วกันการขับรถการเดินทางก็ต้องระวังการทำผิดกฎจราจรด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ งานอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะแนะนำว่าให้กล้าลองสิ่งใหม่ๆนะคะคุณมีศักยภาพอยู่แล้วแล้วตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วความสำเร็จของคุณจะชัดเจนมากขึ้นมีหลายคนจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยการเดินทางบ่อยมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศและต่างจังหวัดก็ตามค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูเกี่ยวเรื่องของการเงิน การเงินต่อให้มีเข้ามานะคะ การเงินของคุณยังพอหมุนได้ ถึงแม้เจ้าชะตายังมีความกังวลอยู่ เงินที่เรารอนะคะ มันจะได้ช้านะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้ นะคะ จะมีความไม่สบายใจทั้งเพศตรงข้ามนะคะ หรือเพศเดียวกันสำหรับคนที่บุคคลที่ต่างวัย คุณจะแพ้ทางคนคนนั้น ปัญหาเก่าก็จะไม่จบไม่สิ้น รวมถึงเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของความรักด้วยนะคะ ความรักคนเก่าก็ยังสร้างปัญหาไม่จบไม่สิ้น จะเลิกจะไปจะตัดสินใจยังไงแบบไหนก็ยังแบบพัวพันอยู่ ยังผูกพันอยู่นะคะ คือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย นะคะ มาดูเกี่ยวเรื่องของการเงินย้อนกลับมา การเงินคุณจะหมดไปเกี่ยวเรื่องของการรักษาพยาบาล หรือต้องจ่ายตาม เขาเรียกว่าตามเอกสารตามค่าธรรมเนียมตามกฎหมายรายจ่ายยังคงมีอยู่ค่ะ แต่หามาจ่ายได้ไหมหามาจ่ายได้ แต่อาจจะช้ากว่าที่เราคิดนะคะ ต่อมาค่ะ การเดินทางเอกสารผ่านค่ะ ใครที่จะกู้จะยืมจะทำอะไรนะคะ ก่อนหน้านี้มาแนะนำว่าให้พยายามเปลี่ยนแผนเปลี่ยนธนาคารนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จ และมีโอกาสที่เราจะได้เงินจากเทวดามาด้วย มีโอกาสที่จะมีโชคด้วย ใครที่นำมาค้าขายให้พูดจาดีคิดดีทำดีแล้วมีโอกาสที่จะสำเร็จค่ะ แต่ว่าเขาจะให้คุณเครียดก่อนนั่นเองนะคะ เครียดจนแบบแทบจะหัวจะแตกแหละ แล้วถึงคุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้ค่ะ เอาละค่ะ มาดูในส่วนของปัญหาเรื่องของ การเงินอีกรอบนึงจะหมดไปเรื่องของการรักษาพยาบาลนะ ไม่ว่าคุณจะพาตัวเองหรือพาคนในครอบครัวนะคะ ไปพบแพทย์พบหมอนะคะ ถ้าป่วยอยู่ก็รักษานะคะ ให้ร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็กลับมาลุยงานต่อค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าใครป่วยอยู่ก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการผ่าตัดได้ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเรื่องสุขภาพ หรือผ่าตัดเกี่ยวเรื่องของความสวยความงาม อาชีพที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องของสปา เกี่ยวเรื่องของนวดนะคะ ยังพอไปได้บ้างประคับประคองไปได้ แต่ยังไม่ถือว่าปังนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ มาดูเรื่องของความรักค่ะ ความรักชาวราศีพิจิกมีคู่ก็เหมือนไม่มีเนาะ มันมีดวงให้เหมือนแบบ เขาเรียกว่าเป็นดวงที่เหมือนห่างอะค่ะ หรือต่างคนต่างเครียดอะ มันจะคุยกันน้อยลง บางทีเราอยู่อีกที่หนึ่ง แฟนอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ความรักไม่ค่อยหวาน นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต่างคนต่างอยู่หรืออยู่ด้วยภาวะเกี่ยวเรื่องของการกดดันเรื่องมีความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นก็จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนรักด้วยตัว ของบุคคลรอบข้างบริวารที่คุณดูแลอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย ก็จะต้องบอกก่อนว่าคนโสดยังไม่มีจังหวะที่เราจะเจอคนใหม่เข้ามานะคะ ในขณะเดียวกันคนเก่าของคุณก็ยังตัดไม่ขาด ถ้าคาดหวังว่าความรักแฟนเราจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเราไหมไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอยู่เหมือนเดิมค่ะบางคนจะตัดสินใจเลิกลาหย่าร้างก็ยังไม่สามารถที่จะเลิกได้เพราะยังเคลียร์ปัญหากันไม่จบนะคะแต่มันจะเป็นข่าวดีสำหรับใครที่วางแผนเกี่ยวเรื่องของการจดทะเบียนก็มีโอกาสได้จดนะคะถ้ามีเกณฑ์ที่ต้องท้าหย่าท้าเลิกก็มีหลายคนนะคะซึ่งสามารถอาจจะเลิกได้นะคะแต่ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของการดูแลบุตรบริวารทรัพย์สินต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็พิจารณาเป็นเคสเคสไปเพราะว่าเป็นการดูดวงนะคะการทำนายโดยรวมไม่ได้เจาะดวงผู้ใดนะคะคุณอาจจะพบเจอเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามา ดังนั้นนะคะการเสริมดวงของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ จะบอกว่าให้คุณคิดดีทำดีการเงินจะมีเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะโดยที่คุณไม่คาดคิดหรือได้เงินมาจากเทวดาแต่สำหรับชีวิตใครที่ติดติดขัดขัดอยู่หมอพิมพ์แนะนำว่าใครที่ติดสินบนอยู่บ้างไปแก้บนซะ นะคะอะไรที่มันคลาดเคลื่อนหรือมันเป็นไปอย่างที่เราคิดอ่ะมันจะหลุดพ้นได้นะคะโดยการแก้บนนะคะหรือบางคนบอกว่ายังไม่ได้บนหรอกค่ะหมอพิมพ์แต่ว่าจะไปบนใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคดีความหรือว่าปัญหาหนักเข้ามาแนะนำให้ไปขอพรศาลหลักเมืองนะคะลองไปดูนะคะศาลหลักเมืองของคุณศาลประจำเมืองที่อยู่อาศัยลองขอพรจากท่านดูแล้วกันค่ะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายพระพิฆเนศนะคะ โอเคค่ะหรือที่เป็นสายพระเจ้าตากสินนะคะ ก็ขอได้ขอพรได้นะคะดวงบางดวงบนชะตาเนี่ยก็คือว่าการขอพรแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยนะคะมันจะสัมพันธ์กันก็ต่อเมื่อเรามีดวงผูกพันกับสถานที่นั้นๆนะคะ มาดูค่ะ วันที่ดีนะคะของชาวราศีพิจิกก็จะเป็นวันจันทร์อังคารค่ะจันทร์อังคารพุธดีนะคะ จันทร์อังคารพุธดีแต่วันอาทิตย์และวันพฤหัสศุกร์เสาร์มันอาจจะทำให้คุณต้องเครียดค่ะ อาทิตย์ที่ดีของคุณคือสัปดาห์ที่ดีคือสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2มีการเดินทางการเงินยังพอหมุนได้แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่3จะมีความวุ่นวายนะคะจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่เยอะจะมีการกระทบกระทั่งกับคนอื่นได้ง่ายเพราะมาจากความเครียดนะคะแล้วก็สัปดาห์ที่4ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับเกี่ยวเรื่องของการเสริมดวงหมอพิมพ์มองว่าจะมาจากเรื่องของความฝันฝันเห็นผู้หญิงฝันเห็นคนท้องอะไรพวกนี้แต่จริงๆไม่ค่อยโดดเด่น นะคะไม่ค่อยโดดเด่นกับเรื่องของโชคลาภจะโดดเด่นมาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมากกว่าค่ะการพบปะผู้คนจะนำโชคลาภมาให้คุณมากกว่าเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ทิศที่ถูกโฉลกของคุณนะคะคือทิศตะวันออกและทิศเหนือค่ะ สุขภาพนะคะเจ็บป่วยเกี่ยวเรื่องของการปวดหลังค่ะระบบเกี่ยวเรื่องมดลูกเอ็นข้อเข่าขานะคะหรือมา จากเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบบางคนเป็นโรคเรื้อรังเกี่ยวเรื่องของไทรอยด์ต้องรักษาตามอาการค่ะ สีเสริมดวงของคุณนะคะเป็นสีขาวจ้านะคะสีขาวและสีฟ้าค่ะสีฟ้าน้ำเงินได้นะคะเหลืองเขียวได้ค่ะ เอาละค่ะนะคะ สำหรับ เบอร์โทรศัพท์ค่ะตัวกลาง เบอร์โทรศัพท์ตัวกลางที่นำโชคลาภมาให้ แนะนำว่าจะเป็นโชคที่เกี่ยวกับเรื่องของการถูกลอตเตอรี่นะคะ มากกว่าใต้ดินเนาะนะคะ ก็ แล้วก็ใครที่อยากต้องการที่จะเปลี่ยนทรงผมตัดผมนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ถือว่าทำได้นะคะ เป็นการแก้เคล็ดไปนะจ๊ะ เอาละค่ะนะคะ ถือว่าครบถ้วนขบวนการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ สื่อนำโชค เรามาดูตัวเลขกันเลยค่ะ ตัวเลขจะมาจาก 14 1418 นะคะ แล้วก็มี 57 625 526 ค่ะคุณขา นี่คือดวงโดยรวมนะคะ ของชาวราศีพิจิกค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ